สุสานใต้ดินเมืองปารีส สถานที่ฝังศพ 6 ล้านศพ ตั้งอยู่ในแถบชานเมืองของกรุงปารีส ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 18 แต่เดิมเป็นอุโมงค์สำหรับใช้ขนส่งสินค้า และใช้เป็นเหมืองสำหรับขุดหินปูนมาตั้งแต่ยุคโรมัน หลังจากที่กรุงปารีสมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ก็ส่งผลให้มีประชากรเพิ่มขึ้นด้วย ทำให้สุสานที่ใช้บรรจุศพไม่เพียงพอ บางศพถูกกองไว้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคนในเมืองเป็นอย่างมาก ทางรัฐบาลปารีสจึงเร่งหาสถานที่ที่ใช้สำหรับฝังศพแห่งใหม่ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1786 เจ้าของอุโมงค์ขนส่งและเหมืองขุดหินปูน ได้เสนอพื้นที่แห่งนี้ให้กับรัฐบาล เพื่อใช้เป็นพื้นที่เก็บศพ หลังจากนั้นไม่นาน ศพจากที่ต่างๆ ก็ถูกส่งเก็บมาไว้ณที่แห่งนี้ โดยใช้การเรียงศพต่อกันเป็นชั้นๆ จนกลายเป็นกำแพงทอดยาวหลายกิโลเมตร จนถึงปีค.ศ. 1860 จึงปิดรับ ซึ่งนับศพทั้งหมดได้ประมาณ 6 ล้านศพ 7 ปีต่อมา รัฐบาลจึงเข้ามาปรับปรุง และเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนเข้าชม ทางเดินที่สามารถเดินเข้าชมได้นั้นเป็นอุโมงค์แคบๆ ที่ดูลึกลับและคดเคี้ยว ความยาว 2 กิโลเมตร สองฝั่งของกำแพงเต็มไปด้วยโครงกระดูก และเส้นทางจริงๆนั้นน่าจะยาวกว่า 300 กิโลเมตร ความลึกลับของสถานที่แห่งนี้ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมได้เป็นจำนวนมาก ผู้ที่ชอบความท้าทายต่างเข้ามาสัมผัสบรรยากาศชวนหลอนกันอย่างไม่ขาดสาย มีคนค้นพบสัญลักษณ์แปลกๆ ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์และมนต์ดำที่เพิ่งปรากฏขึ้นในยุคหลัง และยังมีคนค้นพบว่ามีโครงกระดูกใหม่ที่ไม่น่าจะถูกฝังพร้อมกับบรรดาศพในสมัยก่อนอีกด้วย หลายคนรู้สึกว่าเมื่อเข้าไปแล้วมีความรู้สึกเสียวสันหลัง เหมือนถูกแอบมองอยู่ตลอดเวลา บ้างก็รู้สึกเหมือนถูกจับขา บ้างก็ถูกกระตุกเสื้อ และยังมีคนได้ยินเสียงพูดคุยกันดังลอยมาจากบริเวณที่ไม่มีคนอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ผู้คนจำนวนมากก็ยังอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศลึกลับชวนหลอนแห่งนี้ให้ได้สักครั้ง